สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า FC แม่จันลา ไป อีคิวน้อยเบิ่ง อีคิวน้อยใส่เสื้อพี่สาวเอาให้ยังหล่อเลยค่ะ <laughs> ไปตลาดไปหาซื้อแนวมากินเนาะ พูดไหนจ้ะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ ใส่เสื้อตัวนี้เข้าไปเป็นบ่าวเลย ย่างไปดีๆไม่เห็นหรอไปตลาดอากาศเอ้ยตลาดอากาศเออแม่นตลาดอากาศ ไปซื้อแนวกิน พากันย่างจบเจือได้ย่างทอดน่องเลยค่ะ <laughs> ไปมื้อแรงเมื่อฮอดเฮือนกับไปนอนบ่แม่นไปเลาะป่าอีก
ปวดขา ไป
ของกินหลายๆ อ้วนเดี๋ยวขากลับมาเอามะนาว พูดนะพริกถุงละ30 บาท 60 บาท จ้าจังนะมาเบิ่งของกินเนาะค่ะเนาะว่าเฮาสิเอาอิหยังไปกินกันแน่ ตลาดมีแต่ของงามๆ ย่างคนละทางกันโลด ของกินเยอะแยะเลย เบิ่งกับข้าว เอา พี่คิวมันไปกับยายเหรอ อะไร เห็ดตะไคร้ อุ้ยอยากกินข้าวโพดอันนี้ อ้วนอันนี้ขายจังไหนจ๊ะ ถุงละ50 บาท ป้าอ้อยเห็นข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ อยากกิน
จักบาท
อันนี้ผักหวานเนาะ
ผักหวาน ผักหวานถุงละ50เหมือนกัน
ถ่ายให้หน่อย
สั่งข้าวผัดปูน้ำลายเราหมด ทีนี้ว่ามันบ่มีดอกมีแต่น้ำตาล
ได้แล้วจ้า ถ่ายหนู
3 คน 50
ไปค่ะเอาเครื่องพวกข่าตะไคร้ไปไว้ไหม
เอาเลย
เอาไหมข่าตะไคร้
เอาไป
หนูจะให้ถ่ายหนูแล้วพี่จะเป็นพี่เป็นไอ้นี่ใช่ไหม อันนี้เห็ดละโงก ดอกงามๆอุ้ยทางนี้ก็สวย
เอาเรา
เห็ดขม
ไม่เชื่อ
นี่ไงปลาวงใช่
ไป แกจะเอา ไม่ถามแกก่อน ขากลับก็มาซื้อตามแกก่อน
ดอกค่ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โห
ฮะ เห็ด นี่ไงอีลอกอ่ะ
นะ อ๋ออยู่ในต้นเล็ก
ไปดูตลาดใบพัดนู่นแล้ว
ขอระบบตื่นเต้น
หอยนา
หอยนาจาน100จ้ะ
หอยนา นี่เห็ด อันนี้หอยนาจ้า
โอ้ยไม่ตื่นเต้นเรื่องกินยาเลย ก็ไม่ได้กินเลย
อ้วนจะกินอะไร ของกินเต็มเลย ตลาดอากาศเรา ผักหนาม
จะนำไป
ต้นมัน
หนาม
ไม่ใช่ต้นมัน ประมาณ เนียน
ไหนหมาม อันนี้ดู ไหน บ่มีปากเลยดิ
ค่ะ
อันนี้แม่นม้ามมั้งคะ
แม่
อันนี้ขายจังใดจ๊ะ
โลละ100
โลละ120ไม่กินเหรอ <laughs> เดี๋ยวป้าอ้อยพาไปเบิ่งของกินเนาะจ้ะมาดูของกินอันนี้ขายมัดเท่าไหร่จ๊ะนี่
เนี่ย เก็บที่50
5เนื้องัวบ่กินไหม
ไม่งอเลยเลย
เนื้องัวถอยบอกให้หาของกินกลับบ้านจะกินอะไรปลาส้มปลาส้มแหม
มันไม่สวยเนื้อ
อันนี้แบบที่เขาทอดแล้วนั่นเนี่ย
ไม่เอา
เอาอันนี้ไปให้อีคิวก่อนขนมขนมมาให้อีคิวก่อนไส้ถั่วไส้ถั่ว
เออนิ่มๆนั่นไง เอาไอ้นั่นก็ได้บราวนี่นะไหมอีกชิ้นหนึ่ง
จ้ะ
หาก่อนเช้า
ค่ะก่อนซาขอบคุณค่ะไปดูผักจ้ะของกินเพียบเลยยายจ๊ะจ้ะนี่นะ
ตาล่ะ
ค่ะอยู่บ้านเราก็มี
อืม 10 บาท
มีน้ำ
ส่ง
จะกินป่นเห็ดไข่ไหมตอนเย็นอ่ะ
นะ
กินป่นเห็ดไข่ไหม
อยู่ไหน
อยู่ในบ้านพ่อ แค่นั้นแหละแล้วก็ทอดปลาสลิด ไม่เอาหมูเอาเนื้อไปไว้ใช่ไหม
เนื้อมันสวยไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวขี่ไปดูร้านนั้น
ร้านไหน วนๆนะหนูไปร้านน้ำก่อน ไปซื้อน้ำกันจ้ะ
สองศูนย์เพื่อบ่เอาแลซักไหลได้5 ใบ เลขหน้าอีก5 ใบแล้วได้สาม
อยู่ร้านน้ำน่ะ ยืนท่าอยู่น่ะ ไปมาซื้อน้ำจ้า เดี๋ยวซื้อน้ำไปกินก่อนได้แนวได้เจ้า
นี่แหละทีมนี่เลย ทีมทับนะ5 บาท
ยืนลบเดี๋ยวลุงมา
รอ นั่งอยู่โต๊ะเดี่ยวกู ไอ้ที่ขาวไปนั่งอยู่โต๊ะนั่นแหละ
เอาน้ำเปล่า4 แพ็คจ้ะ น้ำเปล่า4 แพ็คเท่าไหร่จ๊ะ
100ค่ะ
เดี๋ยวรถมาเอา เดี๋ยวรถลุงมา ลบรถลุง ราคาเท่ากันหมดใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ด้านหน้า
อ๋อจ้ะ
จะมีแต่สีกับ สีสั้น
จ้ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ยเราซื้อน้ำกัน 4 แพ็ค
บอกนายก
คิวมันยกน้ำลูก
ได้
มันยกน้ำ เอายกขึ้นไปรถค่ะ จ้ะ แม่ปะ จ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย